ยเอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย โอ้โห reload reload โอเค โอ้ยอะไรวะเนี่ยฮะ ใจเย็น ใจเย็นเออนี่ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูหาหัวก่อนหาหัว <laughs> มึงอยู่นิ่งๆดิ <laughs> มึงอยู่นิ่งๆอยู่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่กูอยู่นี่ เออ เอาดิมาอยู่โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออนี่อย่าพึ่ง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  เอา <laughs> ทำทำตัวเอง คือแบบเราเรากด F แล้วมันค้างไงผมก็เลยจะยิงเอาตอนนี้ เออ ใจเย็น เออนี่ ยิงเอาก็ได้กูยิงเอาก็ได้ฮะ มามามายังไม่ตาย เออเอาดิเอาดิเอาดีเอาดีมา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 หัวมันอยู่ไหนเอาโถ่ เออ เออ